ดาวพุธย้ายวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีจะส่งผลอย่างไรต่อ สิบสอง ราศีก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ เริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะต้องบอกเลย ช่วงเวลานี้ปากจะดึงดูดสิ่งดีๆนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณเพราะฉะนั้นแล้วโชคลาภวาสนาจะมาดีก็เพราะวาจาดีของคุณนี่แหละเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะต้องบอกว่าปากพารวยเออนะปากพารวยจะหยิบจะจับจะทำอะไรถ้าเกิดว่าพูดดีเข้าไว้ต้องบอกเลยพารวยแน่นอนนะหรือว่าทำอาชีพอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารค่อนข้างดีทีเดียวต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะเพื่อนฝูงนะจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเมื่อเราสื่อสารดีกับเขาและเขาจะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จด้วยนะมีโอกาสได้สื่อสารเจรจากับคนมากหน้าหลายตาจะได้รู้จักคนแบบหลากหลายระดับแล้วก็เยอะมากๆแล้วก็อาจจะได้เงินได้ทองจากการสื่อสารเจรจานี่แหละนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีความสำเร็จนะมีความมั่นคงนะเพราะวาจาดีนะแล้วต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ขอให้พูดดีคิดดีทำดีกับคนในครอบครัวเข้าไว้แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองนะกตัญญูเข้าไว้พูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ทุกอย่างจะดีเองต่อมาชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะเหมือนจะมีไอเดียดีๆมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และคำพูดคำจาของคุณมันจะเป็นคำพูดที่เป็นไปในทิศทางที่ดีจะส่งผลให้ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะอาจจะได้ริเริ่มหรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้พยายามระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารดีๆนะคะพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากอาจจะมีเอ่อมีส่งผลกระทบในเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าปัญหาอุปสรรคได้นะคะต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนะต้องบอกว่าวาจาวาจาดีมีเสน่ห์ปากหวานดูเหมือนว่าจะมีโอกาสมีเรื่องรักและใคร่ๆเพราะว่าคำพูดนะถ้าพูดจีบใครก็มีโอกาสติดนะเออต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้จะดีจะร้ายอยู่ที่ปากเรานะเพราะฉะนั้นพูดสิ่งดีๆเข้าไว้วาจาเหมือนศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรอาจจะได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นระวังดีๆนะต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนะต้องบอกว่าจะเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังจากการพูดหรือการสื่อสารนะ เอ็ม ซี นักร้อง นะคนที่ทำงานเรื่องพูดนักพูดอะไรต่างๆนะหมอดงหมอดูทุกคนที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะการสื่อสารผู้ประกาศนะนักข่าวมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังจากคำพูดนะต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกว่าการงานจะโดดเด่นเพราะวาจาดีต่อมาชาวลัคนาราศีกันหรือราศีกันจะได้โชคลาภจากวาจาพูดดีเข้าไว้อวยพรให้ตัวเองเยอะๆนะสุดท้ายลัคนาราศีตุลจะดีจะเสียจะพังหรือปังอยู่ที่ปาก